สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตของ Bryce Canyon นะคะ ที่อุสเตค่ะ สวยแบบน่ากลัวนะคะ แล้วก็เสียวมากค่ะ การทำลายล้างของธรรมชาติค่ะ ทำให้เกิดภาพตรงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ SAO UDON IN SWISS ด้วยค่ะ วันนี้เรามาไกลถึงอเมริกานะคะ จุดชมวิวค่ะ ตอนนี้เวลาเกือบจะ สิบโมงเช้าแล้วนะคะ หลังจากทานอาหารเช้าออกจากโรงแรม เราก็ตรงมาที่นี่กันค่ะ ทริปวันนี้ยาวๆค่ะ ดินก็เหมือนกับจะทรุดตัวลงไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามคลิปกันยาวๆนะคะวันนี้ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ คิดว่าสักวันต้นไม้ต้นนี้ก็จะร่วงลงไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ให้ดูตรงนี้เหมือนกับว่าฝนตกทานน้ำไหลนะคะ ก็จะไหลลงไปก็จะเซาะดินลงไปประมาณนี้ค่ะ ลักษณะของการเซาะตัวของดิน ก็กั้นทางให้คนเดินนะคะ จะได้ไม่ตกลงไปนะคะ อันตรายค่ะ
Ich muss Pipi machen. Soll ich Rucksack holen? Nachher wir gehen los.
Rucksack und meine Jacke in der in der
Brauchst du noch irgendetwas? Kappeli? Winterkappeli?
Aha, Winterkappeli, Jacke und Wasser.
Welche Jacke?
In Tragtasche hat.
Wir treffen, wir treffen wir uns hier.
Ich warte jetzt hier.
อันนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ ทางไปที่จอดรถ แล้วก็มีถนนเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริเวณสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ safe zone Hi. Bryce Canyon ที่อูสเตอร์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ